รีวิวเปลี่ยนกระจกที่ Top Car Glass ช่างที่ Top Car Glass มีความชำนาญในการใช้เครื่องมือถอดกระจกเป็นอย่างมาก โดยที่ทางร้านจะใช้ผลิตภัณฑ์ Sika ในการติดตั้งกระจกให้กับลูกค้านะคะ Sika Primer ในการเตรียมพื้นผิววัสดุก่อนที่จะทำการยึดติดกระจก ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันสนิมให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ และใช้น้ำยารองพื้น Sika Activator น้ำยาที่ใช้สำหรับเพื่อทำความสะอาดกระจกรถยนต์ และเพื่อเพิ่มการยึดเกาะของกาวติดกระจกรถยนต์นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ยิงกาว Sika TackGo บนกระจกรถยนต์ โดยกาว Sika TackGo เป็นกาวคุณภาพสูง เกรดพรีเมียม แห้งไวภายใน สอง ชั่วโมง ใช้งานได้กับรถทุกรุ่น ไม่มีกลิ่นฉุน ปลอดภัยต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ทางร้านยังใช้ blue tape ในการยึดติดกระจกรถยนต์กับตัวรถ โดย blue tape เป็นเทปที่มีคุณภาพสูง ยึดเกาะแน่น กันน้ำ และไม่ทิ้งรอยบนกระจกรถยนต์อีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเปลี่ยนกระจกรถยนต์ สามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่ Top Car Glass ทั้ง สี่ สาขาได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ